สวัสดีครับพี่เบา สวัสดีครับพี่เบาครับ พี่เบาฟันเหยินจังครับ โอ้ลองนี้ลองนี้หน้าเหมือนพี่เบาเลยมึงอะลิ ได้พี่เบามาชัดๆ ฟันเหยิน เด็กฟันเหยิน มองอะไรฟูฟี่ หาเรื่องเหรอ เจ็บหมดแล้วเนี่ย อย่าขู่โค โค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยายเป็นไร ยายเป็นไรอะ อุ้ย อุ้ย ยายเป็นไร พี่บ่าว อย่าขู่น้อง เป็นอะไรล่ะ ดูตัวดิ ตัวแน่นจริงๆเลยเนี่ย ตัวแน่น หมาตัวแน่น อะไร ฟี่จะเอาอะไรครับ ฟี่จะเอาอะไร ฟูฟี่ อุ๊ย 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 คิด มาไงเนี่ย คิตตี้ ไม่ถูกกันเลยคู่นี้ ไม่ถูกกันเลย เดี๋ยวเธอนะ เดี๋ยวเธอ อะจุงจุงจุงโอ้ เด็กอ้วน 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 เป็นอะไรล่ะพี่เบา ฮะ น้องเล่นด้วยไม่ได้เลยไง อะไร บ่นไม่ได้ บ่นไม่ได้เลย มานี่เลย แล้วมันชอบไปอยู่กับไอ้คิดนะ แต่มันก็โดนไอ้คิดกัด ไอ้ ฟูฟี่จะเอาอะไร หืม ฟูฟี่ ฟูฟี่จะเอาอะไร ไปไหนนะ ไปไหน นอนข้างนอกก่อนเลย ไม่ไป ขนมมาค่อยกิน รู้เปล่า รู้ไหมจ๊ะ อ่ะ รู้ไหมจ๊ะ อ่ะ จุ๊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  อ่ะ จุ๊จุ๊จุ๊ รู้ไหม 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 โนโน่ฮาร์ป โนโน่ฮาร์ป